สวัสดีครับ ช่างจอยบางปะอินนะครับ วันนี้ก็ส่งงานอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo ปี 2024 นะครับคันนี้ เป็น U5 นะครับ ป้ายแดงสดๆร้อนๆเลย มาติดตั้งล็อกฝาท้ายออโต้นะครับ คันนี้จัดไป 3 รายการ พับกระจกออโต้ด้วยนะครับคันนี้ ปลดล็อกนะครับนี่ กระจกพับเข้าครับล็อก ฝาท้ายก็ล็อกนะครับ ล็อกออโต้เลย ปลดล็อกครับ กุญแจเดิมนะครับผม ไม่ตัดต่อไม่เจาะยึดใดๆนะครับรถไม่ช้ำนะครับ กล่องพับกระจกออโต้ก็ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ถ้าเราปิดประตูไม่สนิทนะครับรถจะล็อกไม่ได้นะครับ เป็นจุดสังเกตเลย รถจะล็อกไม่ได้ครับ ถ้ากระจกไม่พับนี่ให้เดินมาดูรถก่อนนะครับ ว่าปิดประตูสนิทหรือยังครับ ถ้าปิดประตูสนิทเรากดล็อกปุ๊บมันก็จะพับเข้านะครับ ปลดล็อกก็จะกางออกอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็ขาใส่แผ่นปิดกันหนูเข้าช่องแอร์ไปด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0884369547 นะครับ ช่างจอยบางปะอิน ยินดีให้บริการนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ